สวัสดีครับพี่น้องครับ คำถามหนึ่งที่เราคงจะได้ฟังมาจนกระทั่ง ตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันนี้นะครับว่า อยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรือเปล่าหรือว่าอยู่ตอนไหนในเวลานั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทุกคนน่าจะมีความรู้สึกเดียวกันก็คือนึกว่าตัวเองไม่สบาย ใช่ไหมครับนึกว่าตัวเองเวียนหัวหรือว่าป่วยอะไรทำให้เรานึกแบบนั้นครับ อะไรทำให้เรานึกว่าไม่สบาย เพราะเราไม่เคยนึกว่ามันจะเป็นแผ่นดินไหว เพราะว่าคนที่อยู่เมืองไทยมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรที่ยังหายใจอยู่แล้วกันผมก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอ อันนี้จริงผมไม่ได้เจอเป็นครั้งแรกผมก็ จำได้ว่าตอนที่ผมเจอครั้งแรกนี่ผมอายุสิบขวบและบ้านผมอยู่แถวนนทบุรีนะตอนนั้นนี่ก็ปาเข้าไปสี่สิบกว่าปีแล้วพูดถึงตอนนั้นเนี่ยก็คือ ตอนตอนนั้นผมสิบขวบเนี่ยมันไหวประมาณแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองฮะปุ๊บแล้วก็แบบเหมือนกับ รู้สึกเหมือนรถบรรทุกวิ่งผ่าน แต่ว่า บ้านผมเป็นซอยตันและเป็นบ้านหลังสุดท้ายมันเป็นไปไม่ได้ที่รถบรรทุกมันจะวิ่งผ่านเงี้ยก็ทำให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้น เจ็ดแปด บ้านนี่ออกมาหน้าบ้านประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นแล้วก็มายืนคุยกันว่าแผ่นดินไหวผมจำได้ว่า ผู้ใหญ่ยืนคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงอะ แค่แผ่นดินไหว มั้งอะไรเนี่ยนะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่ามันไม่มันเป็นประสบการณ์ที่ คนรุ่นเขาซึ่งผมจำได้ว่าผู้ใหญ่ที่ว่าเนี่ยนะประมาณสามสิบอายุสามสิบกว่าสี่สิบเนี่ยเขาไม่เคยเจอ นั่นแปลว่าบวกกลับเข้าไปเนี่ย สามสิบสี่สิบปีก่อนหน้าที่ผมจะอายุสิบปี <laughs> มันก็ปาเข้าไปบวกเข้าไปตอนนี้อีกที่ผมอยู่มาแล้วอีกจากอายุสิบขวบไปอีกสี่สิบกว่าปีปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็เกือบร้อยปีแล้วอะครับ ที่ที่คนที่มีประสบการณ์แบบนั้นนะไม่เคยคิดว่าประเทศไทยมันจะมีได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ฟัง จากวิชาสังคมศึกษาวิชาภูมิศาสตร์มาโดยตลอดว่าเราไม่ได้อยู่ในแนว เราไม่ได้อยู่ในแนวอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อเราศึกษาไปเพิ่มขึ้นเราก็พบว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการอยู่ในแนวอย่างเดียวแต่ว่ามันได้รับผลกระทบและนอกจากนั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครและภาคกลาง ก็อยู่ใน เขาเรียกว่าแอ่งดินเหนียวแอ่งกระทะดินเหนียวมันเกี่ยวอะไรแอ่งกระทะดินเหนียวมันก็เหมือนกับเรานึกภาพ น้ำ ผิวน้ำเนี่ยนะครับถ้ามันโดน ถ้ามันโดนอะไรไปกระทบมันมันก็จะกระเพื่อมใช่ไหมครับนะ คราวนี้ผิวน้ำเนี่ย จินตนาการใหม่ว่ามันเป็นผิวน้ำที่หนามากขึ้นมีความหนาแน่นมากขึ้นอันนี้คือคำว่าแอ่งดินเหนียวหมายความว่าอย่างนั้นคือมันเป็นมันเป็นผิวมันเป็นดินมันเป็นชั้นดินที่ ครึ่งน้ำครึ่งดินนะฮะดินเหนียวมันเป็นแอ่งหมายความว่าเวลาที่มีอะไรมากระทบเนี่ยพอมันกระทบครั้งหนึ่งมันไม่ได้แบบถ้าเป็นของแข็งใช่ไหมกระทบครั้งเดียวมันก็ไปจบกรึบนะแต่ถ้าเป็นดินเหนียวแล้วเป็นแอ่งเนี้ยมันเหมือนเราอยู่ในอ่างอ่ะมันกระทบตุ๊บมันก็เป็นกระเพื่อมไปชนกับขอบของสระแล้วมันก็กระเพื่อมกลับมา อันนั้นคือต่างหากที่เป็นสิ่งที่ แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในแนวแผ่นดินไหวแต่ถ้าเมื่อมันเกิดแผ่นดินไหวเราจะได้รับผลกระทบจากความกระเพื่อมของ แอ่งดินเหนียวที่เราตั้งอยู่วันนี้นะก็นั่นมันจะทำให้ถ้าเกิดว่า ความกระเพื่อมเนี่ยมันสอดกันพอดีมันก็จบไปแต่ถ้าความกระเพื่อมเนี่ยอันนี้ก็สูงมาอันนี้ก็สูงไปแล้วมันชนกันเข้าไปตรงกลางไอ้ตรงนั้นนะจุดนั้นนะมันก็ได้รับความสั่นสะเทือน ไม่แพ้ไอ้ความเป็นแผ่นดินไหวเหมือนกัน อันนี้มาพูดเพื่ออะไร <laughs> เพื่อจะทำให้เกิดความหวาดกลัวหรืออะไรครับไม่ใช่จริงๆอันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าจะพูดถึงว่าถ้าจะทำให้พี่น้องเกิดความหวาดกลัวอะไรอะไรมันก็ทำให้กลัวได้ทั้งนั้นแหละจริงไหมครับพี่น้องอะไรอะไรมันก็ทำให้เรากลัวได้ทั้งนั้นแหละไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวด้วยซ้ำไปแต่ที่แน่ๆคือเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนที่รู้เนื้อหาในพระคัมภีร์ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้เตือนเราไว้ล่วงหน้าแล้วอันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรากลับไปดูในพระคัมภีร์แล้วตีความอย่างละเอียดและถูกต้องเนี่ยเราก็จะพบว่าพระเยซูคริสต์เตือนไว้อย่างชัดเจนว่าในช่วงยุคสุดท้ายที่จะมาถึงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตเป็นประการแรกเลยก็คือว่าพระเยซูเปรียบพูดเป็นเชิงเปรียบเปรยนะครับบอกว่า ถ้าต้นมะเดื่อเนี่ยมันผลิ ใบออกมาเนี่ยแล้วมันก็เริ่มจะออกผลผลิใบปั๊บเนี่ยให้รู้ว่าอะไรครับก็ฤดูกาลใกล้จะมาถึงแล้วฤดูร้อนเนี่ยใกล้จะมาถึงแล้วเพราะว่าต้นมะเดื่อที่อยู่ในประเทศอิสราเอลเนี่ยมันจะออก เรียกว่าออกผลเยอะนะครับจริงๆมันออกผลทั้งปีแหละแต่ว่ามันออกผลเยอะในช่วงประมาณพฤษภาถึงสิงหาก็ฤดูร้อนของพวกเขาเนี่ยก็ใกล้จะมาถึงแล้วและต้นมะเดื่อเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ แทนประเทศอิสราเอล แล้วก็ ประเทศอิสราเอลเนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยก็เรียกว่าหมดสิ้นเอกราชและก็ความเป็นชาติเนี่ยไปตั้งแต่ตอนคศเจ็ดสิบซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ วิหารของเขาวิหารหลักที่กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยถูกทำลาย วิหารคือเอกลักษณ์ของชาติอิสราเอลเมื่อถูกทำลายปั๊บก็เป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นชาติในยุคนั้นตั้งแต่ยุคนั้นเป็นต้นมาเราก็จะแทบจะไม่เห็นคือหาไม่เจอแล้วว่า อิสราเอลอยู่ตรงไหนบนแผนที่โลกนะฮะแล้วก็ผ่านมาตั้งแต่ยุคนั้นนะมันมีแต่คำว่ากรุงเยรูซาเล็มกรุงเยรูซาเล็มแต่ไม่รู้ว่าขอบเขตประเทศอิสราเอลหรือเอกราชของประเทศอิสราเอลนะมันอยู่ตรงไหนหรืออะไรจริงๆไม่ได้มีเอกราชไปตั้งแต่ห้าร้อยเจ็ดสิบสองปีก่อนจะ ก่อนคศด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันก็วนเวียนไปวนเวียนมามีคนปกครองไปปกครองมายังพอมีประเทศอยู่แต่ที่หายไปจริงๆเลยตั้งแต่ประมาณคศเจ็ดสิบ แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าประเทศอิสราเอลจะกลับมาใหม่ เหลือแต่ชนชาติยิวที่ล่อนเล่ไปตามที่ต่างๆในโลกนี้ไม่เคยคิด จนกระทั่งในปีหนึ่งเก้าสี่แปด ก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองถ้าพูดในเชิงประวัติศาสตร์ก็ไม่นานนะฮะในปีหนึ่งเก้าสี่แปดก็มีการประกาศเอกราชของประเทศอิสราเอลเกิดขึ้น และคนทั้งหลายก็ตกตะลึงว่าหา ประเทศที่หายไปแล้วจากโลกนี้เกือบ สองพัน ปีจะกลับมาใหม่ได้อีกเลย แล้วก็กลับมาแล้วก็ เราเห็นกันอยู่จนทุกวันนี้ว่าเขาก็เขาก็อยู่กันได้นะครับนะอันนั้นเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าเนี่ยต้นมะเดื่อเริ่มผลิบานแล้วถึงจุดนั้นเนี่ยคนที่อ่านพระคัมภีร์อย่าง เขาเรียกว่าเห็นถึงความหมายของคำพยากรณ์ที่ที่อยู่ในพระคัมภีร์เนี่ยก็เริ่มรู้ตัวว่า วันสุดท้ายจะใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะมีสติมากขึ้นว่านี่ไม่ใช่เรื่องการพูดกันลอยๆหรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่ ทำให้รู้สึกตื่นเต้นอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จริงจังต่อชีวิตและเราควรจะให้ความสนใจมากกว่านี้รวมถึงสิ่งที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยเช่นกันเป็นคำพยากรณ์ที่พระเยซูคริสต์ได้เตือนเราไว้ล่วงหน้าว่า ขณะที่วันสุดท้ายกำลังจะมาถึงเนี่ยพระองค์ก็ใจดีนะครับ บอกนิดนึงล่วงหน้าถึงแม้ว่าไม่ได้บอกว่าวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่แต่บอกว่าเมื่อใกล้วันสุดท้ายเนี่ยจะมีสัญญาณบอกเหตุล่วงหน้า มีหลายคนถามผมครับว่าอ้าวทำไมไม่บอกมาเลยนะว่าวันสุดท้ายจะจะจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แหม ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือมนุษย์เราก็จะ ใช่ไหมครับพี่พี่น้องเข้าใจไหมมนุษย์เราก็จะเล่ห์เหลี่ยมอ่ะ จะกลับใจจากความผิดบาปวันนี้ไหมครับ ถ้าเกิดรู้ว่าวันไหนเป็นวันสุดท้ายถ้าสมมุติเรารู้ว่าสามสิบเมษายนนี้เป็นวันสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ครับ เราก็เต็มที่แหละครับกับชีวิตนะครับทำผิดทำบาปทำอะไรแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนค่อยกลับใจจริงไหมครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่ดูไกลๆก็เวลาที่เรา สอบครับ เราอ่านหนังสือวันไหนครับพี่น้อง อ่ะผมไม่ได้พูดถึงคนที่ตั้งใจเรียนที่อยู่แถวนี้นะครับผมกำลังพูดถึงคนทั่วๆไปอ่ะ ปกติเราอ่านหนังสือตั้งแต่วันแรกที่เปิดเทอมไหมครับ เรื่องอะไรเปิดเปิดเทอมเรื่องไปอ่านหนังสือทำไมเปิดเทอมต้องคุยกับเพื่อนเปิดเทอมต้องเล่นต้องสนุกสนานมันยังไม่ใกล้สอบเลยอันนี้คือสาเหตุที่เราไม่ไม่ไม่ทุ่มเทชีวิตเพราะเรารู้วันว่า วันไหนเป็นวันสอบเราก็ค่อยไปดูหนังสือวันนั้นไง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆกับชีวิตนะฮะแล้วเรารู้ว่าวันไหนพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาพิพากษาโลกนี้แล้วเราก็รู้ว่าวันสุดท้ายคือวันไหนผมว่าไม่ต้องรอวันพิพากษาแล้วครับ สังคมมันจะล่มสลายไปจนไม่เหลืออะไรเลยเพราะเราจะทำบาปมันเต็มที่โดยไม่ยั้งอะไรเลยเพราะเรารู้ว่าวันพิพากษามันยังไม่มาถึงเราก็จะเหลืออะไรไว้ล่ะครับเดี๋ยวไปกลับใจไว้นั้นเดี๋ยวไปกลับกว่าจะรู้อีกทีก็ คือสังคมมนุษย์จะหมด สูญสิ้นสลายไปก่อนเพราะต่างคนต่างทำบาปกันเต็มที่อยากฆ่าใครก็ฆ่าเดี๋ยวรอวันกลับใจเอา แล้วคำคำว่าอยากฆ่าใครก็ฆ่าเขาอาจจะมาฆ่าเราก็ได้นะวันกลับใจมันยังไม่มีเอานะฮะถ้าเกิดว่าเรารู้วันสุดท้ายว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ พระเจ้าจึงรู้ความอ่อนแอของมนุษย์ในเรื่องนี้ว่าเขาทนไม่ได้หรอกถ้าเขารู้วันสุดท้ายนะ นะก็ต้องเก็บไว้ก่อนเพื่อให้เขาเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ผมจำได้ว่าวิชาที่ วิชาที่เรามักจะได้คะแนนดีคือวิชาที่ไม่บอกว่ามันมี quiz เขาเรียกว่ามันมี pop quiz pop quiz คืออะไรครับคืออยู่ดีๆก็สอบย่อยโดยไม่บอกเรา เจอบ่อยไหมครับเวลาที่บางทีเรียนในมหาลัยหรือเรียนวิชาบางวิชาเนี่ยอาจารย์เขาจะอาจารย์บางท่านเนี่ยก็จะแบบว่าเอาวันนี้สอบเหรอฮะแล้วไม่บอกล่วงหน้าเหรอเขาบอก มันไม่เคยมีบันทึกไว้ในกฎเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนนะเพราะฉะนั้นต้องบอกเธอล่วงหน้าคนไหนพร้อมก็เอาคะแนนไปคนไหนไม่พร้อมก็ก็แย่ไป ตั้งแต่นั้นเกิดอะไรขึ้นครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไหมครับ ทุกคนพร้อมหมดเลยครับ ตั้งแต่เป็นต้นมาเราติวกันทุกวันครับว่าวันนี้จะสอบหรือเปล่าวันนี้จะสอบหรือเปล่าเราก็ต้องเตรียมกันทุกวันและวิชานั้นเป็นวิชาที่ทุกคนได้คะแนนดีและได้ความรู้ดีๆจากไปจากวิชานั้นแต่มันจะมีบางอย่างที่บอกให้เรารู้ว่าวันนี้จะสอบหรือเปล่าคือห้องผมเนี่ยก็จะมีสาย ครับสายหมายถึงว่าไม่ได้เป็น เส้นอย่างนี้นะมีมนุษย์เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะคอยไปดูว่าเฮ้ยวันนี้คุณครูเนี่ยถืออะไรออกมาจากห้องของเขาขณะที่เขาเดินออกมาจากห้องพักครูถ้าเขาถือหนังสือมาเล่มเดียวไม่มีสอบแต่ถ้าเขาถือ แฟ้มมา เราก็รู้ว่ามีสอบอันนี้เขาเรียกว่าหมายสำคัญหรือว่าสิ่งที่จะบอกเหตุว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นพอเรารู้ว่าเฮ้ย วันนี้อาจารย์เขาถือแฟ้มมา จะทำไงครับพี่น้อง มีกี่วินาทีก็ใช้วินาทีนั้นนะอ่านให้เต็มที่แล้วก็รู้ว่าวันนี้สอบแน่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไอสิ่งที่การที่เรารู้นิดนึงอาจจะสอบหรืออาจจะไม่สอบเราไม่รู้แต่ว่าเราก็รู้ว่ามันใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยมันทำให้เรายิ่งระมัดระวังตัวแล้วก็ไม่ไม่ประมาทแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมยิ่งขึ้น พวกเขาก็เลยถามพวกเขาเนี่ยหมายถึงลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์ก็ถามว่าพระอาจารย์เหตุการณ์พวกนี้เนี่ยคือวันสิ้นโลกเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อะไรเป็นหมายสำคัญว่าจะใกล้จะเกิดขึ้นแล้วอะไรเป็นหมายสำคัญว่าใกล้จะเกิดขึ้นแล้วพระเยซูคริสต์ก็บอกว่า ระวังให้ดีระวังให้ดีคือสังเกตสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นหนึ่งอย่าให้ใครล่อลวงท่านให้หลงเพราะว่าจะมีหลายคนมาต่างอ้างนามของเราบอกว่าเราเป็นผู้นั้น และบอกว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้วอย่าตามพวกเขาไปเลย เราเป็นผู้นั้นคืออะไรคือเขาจะเขาจะพูดว่าเขาจะอ้างตัวว่าเขาน่ะคือพระเยซูคริสต์ที่แท้จริงเขาคือผู้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งมาที่จะช่วยโลกนี้ให้รอดอย่างแท้จริง ส่วนพระเยซูคริสต์ที่ชื่อว่าเยซูที่อยู่อิสราเอลเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเนี่ยทำงานไม่สำเร็จแล้วก็ตายบนกางเขนซะก่อนพวกเขานี่แหละฉันนี่แหละคือคนที่จะมาทำงานที่เหลือเนี่ยให้สำเร็จ พูดแค่นี้พี่น้องอาจจะรู้สึกว่าแล้วยังไง แต่ผมอยากจะชวนพี่น้องทำอย่างหนึ่งก็คือเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับและพิมพ์คำว่า false Christ นะหรือพิมพ์ภาษาไทยก็ได้พระคริสต์เทียมเท็จนะอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ใน เอ ไอ ก็ได้ <laughs> พิมพ์ว่าพระคริสต์เทียมเท็จแล้วก็ถามดูว่าในโลกนี้ในช่วงห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยมีกี่คน นับไม่ได้เลยพี่น้อง คือตอนนี้เนี่ยเอาเฉพาะตอนนี้เนี่ยในทุกภูมิภาค มีคนที่อ้างตัวแบบนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นทวีปไหนก็แล้วแต่และแต่ในภูมิภาคนี้มีมากกว่าหนึ่งคนและในทุกๆปีมีพวกนี้อยู่ตลอดเวลาและมีพวกนี้มาตั้งแต่สมัย ที่พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ใหม่ๆและพวกนี้ก็ไม่ได้เลิกที่จะอ้างตัวว่าเขาคือผู้ช่วยที่แท้จริงที่พระเจ้าส่งมาแทนพระเยซูคริสต์ คำถามอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในโลกนี้มีศาสดามากมายมีคนสอนเรื่องความรอดมากมายทำไมไม่ปลอมเป็นพวกเขาบ้างทำไมมีแต่คนอยากจะปลอมเป็นพระเยซูคริสต์ทำไมมีแต่คนอยากจะอ้างตนว่าเป็นพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์คือ ผู้ที่ มีคนอ้างตัว ว่าว่าเป็นพระเยซูคริสต์มากที่สุดหมายว่าผม พยายามจะเลี่ยงคำว่าศาสดามากเลยนะแต่ถ้าพี่น้องเข้าใจว่าศาสดาก็อย่างนั้นก็ได้นะคือศาสดาองค์เดียวที่ถูกอ้างตัวว่า มีคนอื่นเนี่ยมาเป็นแทนพระองค์มากที่สุดและทุกวันนี้เอาแบบ official ไหมก็จะนับได้เป็นเป็นร้อยเป็นพันที่ปรากฏที่ยังมีชีวิตอยู่นะแต่ถ้าเอาแบบไม่ official คือไม่ไม่เป็นทางการนี้มีอีกเป็นหมื่นนะฮะที่อ้างตนว่าเป็นพระเยซูคริสต์และที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นคือ กำลังมากขึ้นเรื่อยๆ คือถ้าอัตรามันเท่าเดิมเนี่ยมันก็เออก็ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆมั้งไม่แต่ตรงเนี้ยขณะที่รู้สึกว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาไปโลกมันพัฒนาไปแต่คนอ้างตัวพระเยซูคริสต์กลับมีมากขึ้นเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับนะ คำต่อมาที่พระเยซูคริสต์บอกให้เราสังเกตก็คือว่าเมื่อพวกท่านได้ยินเรื่องสงครามและการจลาจลอย่าตื่นตกใจเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นก่อนแต่วันสิ้นยุคจะยังไม่มาถึง แปลว่าอันนี้มันที่คุณเห็นเนี่ยยังไม่สิ้นยุคนะเดี๋ยววันสิ้นยุคมันยิ่งกว่านี้อีกไอ้ที่คุณเห็นเนี่ยเป็นแค่เงา เคยรู้สึกกลัวคนบางคนไหม แล้วยังไม่เคยได้ยินยังไม่เคยยังไม่ทันเห็นหน้าเขาเลยเสียงเขาดังมารู้สึกไงครับขนลุกแบบตกใจเลยว่า คือกลัวตั้งแต่ยังไม่ทันได้เห็นหน้าแหละเพราะว่าวันนั้นยังไม่มาถึงแต่ไอ้ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เป็นแค่เสียงของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นแค่เงาของสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แล้วถึงวันนั้นมันน่ากลัวกว่านี้นะวันนี้เราควรจะได้กลับมาตระหนักและกลับใจใหม่หาพระเจ้าดีกว่า พระองค์ตรัสต่อไปว่าแล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าประชาชาติกับประชาชาติ อาณาจักรกับอาณาจักรจะต่อสู้กัน คือถ้าประชาชาติกับประชาชาติต่อสู้กันเข้าใจได้แปลว่าประเทศต่อประเทศต่อสู้กันแต่พระเยซูคริสต์ได้พยากรณ์ไว้บอกเลยว่าอาณาจักรต่ออาณาจักรหมายความว่ากลุ่มประเทศต่อกลุ่มประเทศจะสู้กันมันไม่ใช่แค่ประเทศต่อประเทศจะสู้กันมันจะมีสงครามตัวแทนมันจะมีกลุ่มประเทศที่ ชนกันแล้วเราก็เห็นว่า สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นมนุษย์ไม่ได้เรียนรู้อะไรเกิดสงครามโลกครั้งที่สองมนุษย์เริ่มจะรู้ตัวว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะ เราเราถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเราจะล่มสลายนะเขาก็เลยตั้งสหประชาชาติตั้งสันนิบาตโลกอะไรทั้งหลายเนี่ยสันนิบาตโลกมันพัฒนาเป็นสหประชาชาติความที่มีสหประชาชาติในความคือความพยายามในการที่จะไม่ให้มีสงครามอีกแล้ว แต่ตั้งแต่มีสหประชาชาติมาเป็นไงครับ มันก็ยังมีอยู่แล้วเราก็ตกใจทุกครั้งยังมีอีกได้อีกเหรอยังมีเหตุผลอีกเหรอที่จะมีสงครามกันเฮ้ยทำงี้ได้ด้วยเหรอมันอย่างนี้ได้เหรอคือตราบใดที่มนุษย์ยังมีความบาปในจิตใจสงครามก็ยังไม่หยุดไปและสงครามในยุคหน้าเนี่ยมันไม่ใช่สงครามระหว่างประเทศต่อประเทศมันเป็นสงครามระหว่างอาณาจักรต่ออาณาจักรหมายความว่าไงครับมันแปลว่ามันจะต้องคือรุนแรงมากขึ้นแล้วก็มีผลกระทบต่อประเทศอื่นๆทั่วโลกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ ต่อมาก็สิ่งที่เราได้เจอเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทั้งจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ แผ่นดินไหวย่อยๆมันก็เกิดทั่วไปแหละอันนี้เข้าใจได้คำว่าแผ่นดินไหวใหญ่เนี่ยไม่ได้หมายถึงแผ่นดินไหวที่อยู่ที่ไหนก็ได้แต่ว่ากำลังหมายถึงแผ่นดินไหวที่เข้ามาใกล้ชุมชนของมนุษย์มากขึ้น เพราะถ้ามันไม่เกิดกับชุมชนของมนุษย์มันก็ไม่มีผลอะไรจริงไหมครับพี่น้องเอามันก็เกิดทั้งเครื่องมัน ของมันไปนะตามสภาพโลกของมันแต่เราก็รู้ว่าเมื่อยุคสุดท้ายใกล้เข้ามาถึงเนี่ยเอ๊ะทำไมแผ่นดินไหวมันใกล้เข้ามามนุษย์เรื่อยๆผมก็ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตนะฮะในช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็พบว่า เฮ้ยตั้งแต่เรามีเอานับตั้งแต่วันที่เรามี เครื่องมือในการวัดแผ่นดินไหวนะก่อนหน้านั้นไม่ต้องนับแล้วกันเพราะมันวัดไม่ได้มันก็ไม่รู้เมื่อไหร่แต่ตั้งแต่วันที่เรามีเครื่องมือในการวัดแผ่นดินไหวและเครื่องมือนี้เสถียรแล้วไม่ต้องพัฒนาไปอีกแล้วแล้วเราวัดด้วยทั่วโลกเนี่ย อัตราการเกิดแผ่นดินไหวมันไม่ได้เกิดแบบเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอัตราแต่ว่ามันเกิดแบบ พุ่งขึ้นมาเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะและอัตราการตายที่เกิดจากแผ่นดินไหวเนี่ยในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมานะครับมันก็เป็นแสนบ้างเป็นหมื่นบ้างเป็นล้านบ้าง โทษครับล้านยังไม่เคยเจอแต่ว่า แสนเนี่ย ใกล้ใกล้ห้าแสนเนี่ยก็มีอยู่ตั้งตั้งแต่ที่แบบอเมริกาใต้จนกระทั่งถึงสึนามิที่เราพบว่าต่อให้มันไม่ได้ไหวบนแผ่นดินน่ะมันไปไหวในใต้ทะเลมหาสมุทรมันก็ส่งผลกระทบมาถึงเราได้อีกเนาะคนตายไป สองแสน กว่าคนตั้งในช่วงสึนามิใช่ไหมครับยี่สิบปีที่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พบว่าที่เฮติอีกที่อะไรอีกถ้าพี่น้องไป เสิร์ชในอินเทอร์เน็ตหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยและเอาเฉพาะเหตุการณ์แผ่นดินไหวในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาที่มีคนตายระดับหมื่นขึ้นไปเนี่ยเราก็จะพบว่าเหตุการณ์มันถี่ขึ้นเรื่อยๆเราคิดว่าประเทศไทยไม่น่าจะเจอแล้วแต่ก็ยี่สิบ สิบปีที่แล้วปีสองพันสิบสี่เราก็เจอที่เชียงรายแล้วก็มีบ้านเรือนหลายแห่งก็ได้รับความเสียหายแม้จะไม่มีคนเสียชีวิตก็ตามแต่หลังจากนั้นปรากฏว่าสิบปีผ่านมาปีสองพันยี่สิบห้า สิบเอ็ดปีผ่านมาเนี่ยมันก็ เกิดหนักอีกนะครับแล้วก็นะมีคนที่ บาดเจ็บเสียชีวิตก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทั้งคนที่เป็นทีมงานที่กำลังค้นหาอยู่และคนที่รอดชีวิตก็ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะนำให้เขายังคงมีความหวังแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือออกมานะครับอันนั้นเราก็ส่งจิตใจและคำอธิษฐานไปให้ นอกจากเรื่องแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยเราก็พบว่าจะเกิดการกันดารอาหาร เราคิดว่าการกันดารอาหารเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเกิดความแห้งแล้งแต่มันไม่เสมอไปเราก็รู้ว่าน้ำน้อยเกินไปก็กันดารอาหารและประเทศไทยรู้ดีว่าถ้าน้ำมากเกินไปก็กันดารอาหารได้เหมือนกัน ตอนที่น้ำท่วมเนี่ยครับใหญ่ในประเทศไทยปีห้าสี่เนี่ย ใครส่งอาหารให้ใครกินครับ คนในเมืองใหญ่ครับกรุงเทพส่งอาหารให้คนต่างจังหวัดกินซึ่งเป็นเรื่องที่ผมประหลาดใจฮะอะไรนะครับปกติต้องคนต่างจังหวัดใช่ไหมส่งอาหารให้คนกรุงเทพกินแต่นั่นคือกันดารอาหาร คือเราต้องมาแพ็คของกันที่นี่แล้วส่งกลับไปให้คนที่อยู่ในต่างจังหวัดกินมันยังไงครับมันมันวนเวียนกันยังไงนะมันมันเกิดกระดานอาหารแม้ว่าบางทีน้ำมันมากเกินไปอย่าคิดว่าการกระดานอาหารเกิดเพราะน้ำน้อยเสมอไป ประเทศที่มีน้ำมากก็กระดานอาหารในลักษณะที่ไม่สามารถจะเพาะปลูกได้นะครับ โรคระบาดต่างๆอันนี้ไม่ต้องพูดถึงผมอยู่ใน ท่ามกลางพี่น้องที่ทำงานกับสาธารณสุขนะพี่น้องรู้ประวัติศาสตร์การเกิดเหตุการณ์เหล่านี้มาดีมาก มีโรคระบาดหลายโรคที่มันฆ่าชีวิตมนุษย์ไปเป็นล้านก็มีอันนี้เรื่องจริงสงครามอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าโรคระบาดมันก็ไปขนาดนั้นมันก็มีนะสงครามที่ทำให้เกิดคนตายเป็นล้านก็ก็อยู่ในอดีตไปแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ โรคระบาดเนี่ยมันมันยิ่งกว่าอาวุธที่ทำลายล้างแล้วก็จบไปแต่ว่ามันแพร่ไปแล้วมันก็ยังอยู่ฮะคือมันเกิดแล้วมันก็ยังอยู่อย่างโควิด สิบเก้า มันก็ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่เรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้นที่จะป้องกันมันแต่สิ่งใหม่ๆมันก็มาเรื่อยๆโรคที่รักษาไม่หายมันก็มาให้เราเห็นเรื่อยๆตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วก็เอดส์ก็มาปั๊บนั่นก็มานี่ก็มาที่มันจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะหาทางรักษายากมากขึ้นเรื่อยๆมันจะเกิดโรคระบาดในที่ต่างๆแล้วก็จะเกิดความน่าสะพรึงกลัวและหมายสำคัญใหญ่จากฟ้าสวรรค์คือหมายความว่าก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้อีก ใน ความถี่ของของภัยพิบัติที่มันกำลังจะมาถึงเนี่ยมันก็จะถี่มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเราน่าจะ ถ้า เราไม่รู้ตัวเราควรจะเริ่มรู้ตัวแล้วเพราะพระเยซูคริสต์เปรียบเทียบเหมือนกับหญิงที่กำลังจะคลอดบุตร คือ ผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรแต่ว่ามีภรรยาก็รู้ตัวนะก็คือว่าอะไรครับมันจะเริ่มเจ็บปั๊บก็กระตุกปั๊บเริ่มจะรู้แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันใกล้เวลาแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นความอะไรครับมันจะเกิดไงครับ ถี่ขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ปริมาณความเจ็บไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ความถี่มันจะบอกเราว่ามันใกล้แล้วนะต้องไปแล้วนะต้องเตรียมแล้วนะต้องพร้อมแล้วนะนะครับนะแล้วเราจะทำไงครับเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เราจะแค่คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ถามกันว่าคุณอยู่ที่ไหนวันนั้นเหรอเท่านั้นหรือเปล่า หรือจะเตรียมยังไงหรือเพียงแค่ขายคอนโดที่ตัวเองมีอยู่ใจเย็นนะครับคิดดูดีๆก่อนนะแล้วก็ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวน้ำท่วมขายบ้านแผ่นดินไหวขายคอนโดแล้วเดี๋ยวนี้ตกลงจะไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ยใช่ไหมนะ เมื่อเห็นแล้วว่าทุกสิ่งจะต้อง สลายไปเช่นนี้นะ พวกท่านควรจะเป็นคนแบบไหนในการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และ ยำเกรงพระเจ้านั่นคือสิ่งที่เราน่าจะคิดถึงมากกว่านะครับความมั่นคงที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่บนโลกนี้นะครับพี่น้องเพราะมันหาไม่ได้หรอกนะ ความมั่นคงที่แท้จริงมันอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณที่เราเมื่อเราต้องจากโลกนี้ไป อันนั้นแหละครับที่พูดถึงความมั่นคงที่แท้จริงเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ จงเฝ้ารอและเร่งวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้มาถึงซึ่งวันนั้นท้องฟ้าจะถูกเผาจนสลายไปและโลกธาตุก็จะสลายไปด้วยไฟ แต่ แต่ว่าตามพระสัญญาของพระองค์นั้นเรา จึงคอยท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ ที่ความชอบธรรมจะดำรงอยู่ นั่นคือความมั่นคงที่แท้จริงในชีวิตของเรา เมื่อแผ่นดินไหวเนี่ยมันควรจะเตือนให้เรารู้ว่า สิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงที่สุดประเทศไทยที่ดูเหมือนว่ามีภูมิศาสตร์ที่ดีที่สุดในภูมิภาคนี้มี location ที่ดีที่สุดอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งมันดีจริงมันก็ไม่แน่ใจว่าจะมั่นคงขนาดนั้นเราไว้ใจอะไรไม่ได้สิ่งที่เราไว้ใจได้มากที่สุดคือสถานที่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้เราแล้ววันนี้เรามีสถานที่นั้นแล้วหรือยังครับ พระเยซูคริสต์เสด็จลงมาไม่ใช่เพียงเพื่อที่จะมอบคำสอนพระเยซูคริสต์เสด็จลงมาไม่ใช่เพียงเพื่อที่จะให้ความสบายใจแต่พระเยซูคริสต์เสด็จลงมาเพื่อให้ความมั่นคงกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงเมื่อเราต้องจากโลกนี้ไปและถ้าเรารู้ว่าเราต้องจากโลกนี้ไปและจะไปอยู่ที่ไหนหลังจากนั้นชีวิตในโลกนี้มันจะมั่นคงเพราะเราจะไม่กลัวสิ่งใดอีกต่อไปไม่ว่าจะน้ำท่วมหรือว่าแผ่นดินไหวหรือพยันตรายอะไรก็จะทำอะไรเราไม่ได้เพราะเรารู้ว่ายังไงยังไงเราก็ต้องจากโลกนี้ไปด้วยวิธีใดวิธีการหนึ่งแต่เรารู้ว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วเราอยู่กับพระเจ้าแน่นอนถึงจุดนั้น เราจะดำรงชีวิตด้วยจิตใจที่มั่นคง จะมีประโยชน์อะไรถ้าอยู่ที่บ้านที่มั่นคงแต่จิตใจไม่มั่นคง จะมีประโยชน์อะไรที่เรา อยู่ในสังคมที่มั่นคงแต่จิตใจยังปั่นป่วนอยู่ จะมีประโยชน์อะไร ในด้านกลับกันถ้าจิตใจมั่นคงซะแล้วต่อให้สังคมปั่นป่วนก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ และพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ประทานสันติสุขและความมั่นคงนั้นให้กับเราได้ขอเพียงเรายอมกลับใจจากความผิดบาปจากชีวิตเดิมสารภาพบาปต่อพระองค์รับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอให้พระองค์อภัยโทษบาปและประทานชีวิตใหม่พระองค์จะประทานความมั่นคงที่แท้จริงให้กับเรา ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ความมั่นคงที่แท้จริงความไม่สั่นไหวไม่สั่นคลอนที่พระเยซูคริสต์ได้ประทานให้กับชีวิตของพวกข้าพระองค์ ทำให้พวกข้าพระองค์ที่เชื่อถือในพระองค์นั้นไม่หวาดกลัวสิ่งใด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะ ทำให้โลกนี้ดูน่ากลัวมากสักเท่าไหร่ก็ตามข้าพระองค์รู้ว่าวันนี้ก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากเหมือนทุกๆคนแต่ข้าพระองค์รู้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมารับพวกข้าพระองค์ไปอยู่กับพระองค์ข้าพระองค์จะได้รับความมั่นคงที่แท้จริงที่ไม่มีสิ่งใดจะมาทำให้สั่นคลอนได้อีกและสิ่งนั้นทำให้ข้าพระองค์มีความมั่นคงได้ท่ามกลางความแปรปรวนของสถานการณ์บนโลกข้าพระองค์อธิษฐานขอกลับใจ ในสิ่งที่เคยผ่านมาขอเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ขอรับพระเยซูคริสต์เข้ามาอภัยโทษความผิดบาปให้กับพวกข้าพระองค์ อธิษฐานขอสิ่งเหล่านี้ด้วยกันจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชนใช่นะความรักอันใหญ่หลวง
ความรัก
นั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในการเข้าสู่ที่ทำงานครับขอให้พี่น้องมีความสุขและปลอดภัยนะครับ